วัฏจักรวิปโยค จากไฟป่าสู่มหาอุทกภัย และหนทางรอดของประเทศไทย คุณเคยจินตนาการไหมคะว่า เปลวไฟที่ร้อนระอุ จะสามารถก่อกำเนิดเป็นสายน้ำที่เชี่ยวกรากได้อย่างไร ภาพของไฟป่าและน้ำท่วม อาจดูเหมือนเป็นภัยพิบัติที่อยู่ตรงกันข้าม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทั้งสองสิ่งนี้เชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ในวัฏจักรวิปโยค ที่กำลังคุกคามโลกและประเทศไทยของเราอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ข้อมูลจากสหประชาชาติชี้ชัดว่าโลกของเรากำลังเผชิญกับภัยพิบัติที่บ่อยขึ้นและรุนแรงขึ้นอย่างน่าตกใจ ความเสียหายทางเศรษฐกิจพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายความว่าภัยพิบัติแต่ละครั้งมีพลังทำลายล้างสูงกว่าในอดีต และส่งผลกระทบต่อชีวิตผู้คนนับร้อยล้านคนในทุกๆปี นี่คือความเป็นจริงใหม่ที่เราทุกคนต้องเผชิญค่ะ
จากสถิติที่น่ากังวลนี้ทำให้ทั่วโลกต้องหันมาปรับกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ค่ะ เราไม่สามารถรอแก้ปัญหาที่ปลายเหตุได้อีกต่อไป แนวคิด Resilience Pays หรือการลงทุนในความยืดหยุ่นนั้นคุ้มค่า จากสหประชาชาติบอกเราว่า การป้องกันและเตรียมความพร้อมล่วงหน้า คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยให้เรารอดพ้นจากวัฏจักรของความเสียหายที่ไม่สิ้นสุดได้
และหนึ่งในปรากฏการณ์ที่อันตรายที่สุดในยุคนี้ คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Climate Whiplash ลองนึกภาพตามนะคะ ปีที่ฝนตกหนักจะเร่งให้พืชพันธุ์เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่เมื่อตามมาด้วยปีที่แห้งแล้งและร้อนจัด พืชเหล่านั้นจะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับไฟป่า และเมื่อไฟป่าผ่านพ้นไป การกลับมาของฝนที่ตกหนักอย่างฉับพลัน ก็จะนำไปสู่หายนะระลอกที่สองค่ะ
ผลกระทบในทันทีของไฟป่าที่เราเห็นได้ด้วยตา คือการเผาทำลายพืชพันธุ์บนหน้าดิน เมื่อไม่มีต้นไม้ใบหญ้าคอยซับน้ำ หรือชะลอแรงปะทะของเม็ดฝน น้ำฝนที่ตกลงมาจึงไหลบ่าไปบนผิวดินด้วยความเร็วสูง และมีพลังการกัดเซาะที่รุนแรงกว่าปกติ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัญหาเท่านั้นค่ะ ความลับที่แท้จริงซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ผิวดิน
นี่คือหัวใจของปัญหาค่ะ ความร้อนมหาศาลจากไฟป่าได้ปรุงแต่งดินในระดับเคมี มันทำให้สารประกอบตามธรรมชาติในดินระเหยเป็นไอ แล้วซึมลึกลงไปเคลือบอนุภาคดินไว้ เหมือนฟิล์มบางๆ ชั้นฟิล์มนี้มีคุณสมบัติ ดินไม่ซับน้ำ หรือดินทนน้ำ เมื่อฝนตกลงมา น้ำจึงไม่สามารถซึมผ่านลงไปได้ และเกือบทั้งหมดจะกลายเป็นน้ำไหลบ่าที่สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงค่ะ
และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายของวัฏจักรนี้ค่ะ เมื่อผืนดินปฏิเสธที่จะดูดซับน้ำ น้ำฝนทั้งหมดจึงไหลบ่ารวมกันอย่างรวดเร็ว พัดพาเอาหน้าดินและเศษซากต่างๆ ไปด้วย กลายเป็นมวลน้ำและโคลนมหาศาลที่พร้อมทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า ไฟป่าจึงไม่ได้จบลงแค่เปลวไฟ แต่มันได้สร้างเวทีสำหรับหายนะระลอกต่อไปไว้เรียบร้อยแล้ว
ทฤษฎีระดับโลกนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ มันกำลังเกิดขึ้นจริงที่บ้านของเรา โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือ ทุกๆ ปีในช่วงฤดูแล้ง ปัญหาไฟป่าที่ส่วนใหญ่เกิดจากฝีมือมนุษย์ ได้เผาผลาญผืนป่าไปนับล้านไร่ และเตรียมผืนดินให้พร้อมสำหรับหายนะระลอกที่สอง
เรามาดูข้อมูลจริงกันค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสาม เพียงปีเดียว จังหวัดเชียงรายมีจุดความร้อนที่ดาวเทียมตรวจจับได้มากกว่า หมื่น จุด เปลวไฟเหล่านี้ได้เผาทำลายระบบนิเวศบนดิน และที่สำคัญคือ ได้เปลี่ยนสภาพดินในพื้นที่ต้นน้ำให้กลายเป็นดินที่ไม่ซับน้ำ รอวันที่จะเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่
และแล้วสิ่งที่คาดการไว้ก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อฤดูมรสุมมาถึง ฝนที่ตกหนักได้กระหน่ำลงบนผืนดินที่ไม่สามารถดูดซับน้ำได้อีกต่อไป ผลลัพธ์คือ มหาอุทกภัยครั้งประวัติศาสตร์ที่อำเภอแม่สาย แต่สิ่งที่ทำให้หายนะครั้งนี้เลวร้ายยิ่งกว่า คือมวลโคลนมหาศาลที่มาพร้อมกับน้ำ ซึ่งมีต้นตอมาจากการพังทลายของดินในพื้นที่ป่าต้นน้ำที่ถูกไฟไหม้ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของวัฏจักรไฟป่า สู่น้ำท่วมในประเทศไทยค่ะ
สถานการณ์ที่แม่สายยังมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่า ตะกอนโคลนส่วนใหญ่อาจมีที่มาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน นี่แสดงให้เห็นว่าเรากำลังเผชิญกับภัยพิบัติข้ามพรมแดน การแก้ปัญหาในระยะยาวจึงไม่สามารถทำได้โดยลำพัง แต่ต้องอาศัยความร่วมมือในระดับนานาชาติอย่างจริงจังค่ะ
เมื่อเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อน เราต้องมองหาทางออกที่ชาญฉลาด และน่ายินดีที่คำตอบส่วนหนึ่ง อยู่ในภูมิปัญญาของไทยเราเอง นั่นคือฝายชะลอน้ำตามแนวพระราชดำริ ซึ่งมีเป้าหมายที่ไม่ใช่แค่การกั้นน้ำ แต่คือการฟื้นฟูระบบนิเวศทั้งระบบ ด้วยการชะลอน้ำ ดักตะกอน และที่สำคัญที่สุดคือการคืนความชุ่มชื้นให้กับพื้นดินค่ะ
จากแนวคิดพื้นฐานนี้ได้เกิดการพัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่า ฝายแกนดินซีเมนต์ขึ้นค่ะ นี่คือฝายที่ใช้ดินในพื้นที่ มาผสมกับปูนซีเมนต์เล็กน้อย เพื่อทำเป็นแกนกลางทำให้มีความแข็งแรง แต่ยังคงคุณสมบัติที่สำคัญบางอย่างไว้ ข้อดีคือสร้างง่าย รวดเร็ว และใช้งบประมาณไม่สูง ชุมชนจึงสามารถร่วมแรงร่วมใจกันสร้างขึ้นมาเองได้ค่ะ
การทำงานในมิติแรกของฝายแกนดินซีเมนต์ก็เหมือนกับฝายทั่วไปค่ะ คือการชะลอความเร็วของกระแสน้ำ ลดพลังการทำลายล้าง และดักจับตะกอนดินโคลนเอาไว้ ไม่ให้ไหลลงไปสร้างความเสียหายในพื้นที่ชุมชน และพื้นที่เกษตรกรรมที่อยู่ท้ายน้ำ
แต่นี่คือความอัจฉริยะที่แท้จริงของฝายชนิดนี้ค่ะ แกนดินซีเมนต์ที่ไม่ได้ทึบน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์จะบังคับให้น้ำค่อยๆ ซึมผ่านไปอย่างช้าๆ กระบวนการนี้เปรียบเสมือนการให้น้ำแก่ดินโดยตรง มันช่วยทำลายชั้นฟิล์มที่ไม่ชอบน้ำ และค่อยๆ เติมความชุ่มชื้นกลับคืนสู่ผืนดินที่แห้งแข็งอีกครั้ง นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริงค่ะ
ดังนั้น เป้าหมายสูงสุดของฝายแกนดินซีเมนต์จึงไม่ใช่แค่การกั้นน้ำ แต่คือการสอนให้แผ่นดิน กลับมาดื่มน้ำได้อีกครั้งค่ะ มันคือเครื่องมือในการบำบัดและฟื้นฟูผืนดินที่ป่วยจากไฟป่า ให้กลับมามีชีวิตชีวา และทำหน้าที่ตามธรรมชาติของมันได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
และแนวคิดนี้ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์นะคะ งานวิจัยทั่วโลกยืนยันว่าระบบฝายชะลอน้ำสามารถลดความรุนแรงของน้ำท่วมได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดปริมาณน้ำไหลบ่าได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และดักจับตะกอนได้ถึงครึ่งหนึ่งของทั้งหมดที่เกิดขึ้นในลุ่มน้ำ นี่คือตัวเลขที่ยืนยันว่าทางออกนี้ใช้ได้ผลจริงค่ะ
อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็ไร้ความหมาย หากขาดการยอมรับและนำไปใช้ค่ะ หัวใจของความสำเร็จที่แท้จริงคือ การมีส่วนร่วมของชุมชน เมื่อคนในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมคิด ร่วมวางแผน และร่วมลงมือสร้าง พวกเขาจะเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของ และจะช่วยกันดูแลรักษาสิ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยมือของพวกเขาเอง นี่คือหนทางสู่ความยั่งยืนที่แท้จริง การลงมือทำในระดับชุมชน จะต้องได้รับการสนับสนุนจากนโยบายระดับชาติค่ะ โครงการฝายของชุมชนควรถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทการจัดการภัยพิบัติของประเทศ และแผนการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ พร้อมกันนั้น รัฐบาลต้องมีบทบาทนำในการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อแก้ปัญหาภัยพิบัติข้ามพรมแดนอย่างจริงจัง วัฏจักรวิปโยคจากไฟป่าสู่น้ำท่วม คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่ไม่ใช่วัฏจักรที่เราไม่สามารถทำลายได้ หากเราเริ่มต้นจากความเข้าใจในวิทยาศาสตร์เบื้องหลัง ใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง ซึ่งเกิดจากการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่ และภูมิปัญญาอันล้ำค่าของเรา และที่สำคัญที่สุดคือ การทำงานร่วมกัน โดยมีพลังของชุมชนเป็นหัวใจหลัก ดิฉันเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า เราจะสามารถทลายวัฏจักรแห่งความเสียหายนี้ และร่วมกันสร้างประเทศไทยที่พร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง มีความยืดหยุ่นและยั่งยืนได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ